สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวเฟซแล้วก็ผู้ติดตามใน Facebook ของแพนทุกคนด้วยนะคะ นี่คือการแต่งหน้านอนและมาอัดคลิปให้ดูนะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนทั้งสิ้นค่ะ นี่คือการแต่งหน้านอนเฉยๆนะคะ ไปเจอหลายๆคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็แอบดีใจนิดนึงนะคะ มีคนคอมเมนต์ว่าทำไมพี่แพนสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วทำไมพี่แพนขาวขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ อันนี้ก็แอบดีใจนะคะ ที่สวยขึ้นก็เพราะไปศัลยกรรมทั้งโบท็อกซ์ฉีดหน้าอะไรมาต่างๆนานาเลยนะคะ แล้วสำหรับเรื่องผิวขาวทั่วตัวนะคะ เดี๋ยวแพนจะมาบอกแล้วว่ามันมีวิธีง่ายๆนะคะ คือก่อนอาบน้ำตอนเช้าและตอนก่อนนอนเป็นประจำทุกวันนะคะ แพนใช้แต่สบู่ฟอกตัวทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ การฟอกตัวมันทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นได้จริงนะคะสำหรับพวกสบู่ ไม่ว่าจะสบู่ตามที่เราใช้เป็นประจำทั่วไปลองฟอกทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีดูนะคะ แค่นี้มันก็จะทำให้ผิวเราดูขาวขึ้นและก็ ขาวกระจ่างได้ขึ้นได้จริงๆนะคะ แต่สำหรับสบู่ตัวที่แพนใช้อยู่ก็จะเป็นก้อนนี้นะคะ เป็นก้อนสีขาวๆก้อนนี้ค่ะ เป็นสบู่กลูต้าน้ำนมข้าวนะคะ มันมีส่วนผสมของกลูต้าด้วย มันก็เลยทำให้ผิวเราขาว ขึ้นนะคะ ตัวนี้มันมีกลูต้าเป็นส่วนผสมนะคะ มันก็ทำให้ผิวค่อยๆกระจ่าง แล้วก็ขาวขึ้น ถ้าใช้เป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับสบู่ตัวนี้นะคะ นี่แหละคือวิธีที่ทำให้ผิวขาวของแพนนะคะ แล้วก็มันล้างเครื่องสำอาง เวลาเราเอามาล้างหน้าตัวนี้นะคะ มันก็ล้างเครื่องสำอางได้ดีกว่าโฟมนะ อันนี้คือแพนใช้ แต่สบู่ตัวเดียวค่ะ คือใช้ทั้งล้างหน้าแล้วก็ขัดตัวไปในตัวนะ คือใช้ตัวเดียวจบนะคะ ไม่ต้องมาใช้พวกโฟมล้างหน้า ไม่ต้องมาใช้ครีมอาบน้ำนี้แพนไม่ใช้แล้วนะ ตลอดเป็นต้นมาตั้งนานแล้วแต่แพนใช้แต่สบู่ตลอดเลยนะคะ อยากขาวก็ไปหาทำแบบที่แพนบอกนะคะ สบู่ก็จะเป็นตัวนี้ที่แพนใช้เนาะ ก็เป็นกล่องนี้เลยที่แพนใช้มันเป็นของแบรนด์สบู่ณิชานะคะ ตัวนี้เลยสบู่ณิชานะคะ สบู่กลูต้าน้ำนมข้าวนะคะ แบรนด์ Nicha นะคะ ไปหาดูกันได้แพนก็ใช้แต่ตัวนี้มานานแล้วค่ะ ไปหาลองใช้ก็ดูนะ แพนใช้ขัดฟอกตัวทิ้งไว้ 5 นาทีแล้วก็ล้างออก ตามปกติค่ะ ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ อย่าลืมถ้าอยากขาวก็ใช้เป็นประจำทุกวันทั้งตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ โอเค เดี๋ยวจะมาโชว์หุ่นแล้วก็โชว์ผิวขาวๆหน่อยนะคะว่า มันขาวขึ้นจริงนะคะ แพนใช้แต่สบู่ฟอกตัวนะ มันก็ขาวขึ้นได้จริงค่ะ ก็ดู โชว์ทั้งหุ่นทั้งผิวนะคะ เป็นไง โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มาบอกแล้วนะ อยากสวยหน้าสวยก็ไปศัลยกรรมนะคะ อยากผิวขาวก็ลองทำตามที่แพนบอกนะคะ แพนก็ใช้แต่สบู่ตัวนี้มานานแล้วค่ะสบู่ณิชากลูต้าน้ำนมข้าวนะคะก็ลองไปหาใช้กันเอาสั่งซื้อตามเว็บตามเน็ตก็มีทั่วไปนะคะหรือเดี๋ยวแพนจะใครอยากได้เดี๋ยวแพนจะขึ้น ID LINE ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะคะก็ลองไปหาดูเอากันนะคะก้อนหนึ่งก็ไม่แพงหรอกค่ะไม่แพงแน่นอนถ้าอยากขาวก็ใช้เป็นประจำทุกวันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาโชว์ทั้งหุ่นทั้งบอกอะไรต่างๆที่เป็น เรื่องความขาวนะคะ อยากสวยอยากขาวก็ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองไปทำตามดูนะคะสำหรับคลิปนี้แพนก็ไปแล้วเนาะ บ๊ายบายนะคะไปแล้วนี่คือการแต่งหน้านอนเฉยๆนะคะแล้วก็มาคลิปให้ดูบ๊ายบาย